สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนร้อยเชือกรองเท้าลายเท่ๆอีกแบบหนึ่งนะคะ วิธีการร้อยก็ไม่ยากเลย ไปดูวิธีการร้อยกันเลยค่ะ มาดูวิธีการร้อยกันเลยนะคะลำดับแรกนะคะ เราก็เตรียมรองเท้าและเชือกผูกรองเท้าแบบนี้นะคะ ซึ่งรองเท้านักเรียนนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดห้ารูนะคะ พี่อ้อมก็จะเริ่มนับจากรูที่หนึ่งนะคะ มาหารูที่ห้าแบบนี้ค่ะ มาเริ่มร้อยกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะร้อยปลายเชือกนะคะ เข้ามาในรูที่หนึ่งของฝั่งขวาแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วม้วนเป็นปมแบบนี้ค่ะ ม้วนเป็นปมแบบนี้นะคะ แล้วดึงมาให้สุดแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ดึงปลายเชือกค่ะ โค้งมาฝั่งซ้ายแบบนี้นะคะ แล้วร้อยเข้ามาในรูที่หนึ่งของฝั่งซ้ายค่ะ จากด้านนอกเข้ามาด้านในแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วดึงเชือกให้กระชับนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ สามารถสวมเท้าเข้าไปวัดความพอดีได้เลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ใช้ปลายเชือกนะคะ ร้อยเข้ามาในรูที่สองนะคะ ของฝั่งซ้าย จากด้านในออกมาด้านนอก แบบนี้นะคะ แล้วดึงให้ตึงค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะดึงเชือกมาฝั่งขวาค่ะ แบบนี้นะคะ โค้งขึ้นมาด้านบนแบบนี้ค่ะ แล้วร้อยเข้ามาในรูที่สองของฝั่งขวานะคะ จากด้านนอกเข้ามาด้านใน ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปค่ะ เราก็จะนำปลายเชือกนะคะ ร้อยเข้ามาในรูที่สามของฝั่งขวานะคะ จากด้านในออกมาด้านนอกแบบนี้ค่ะ แล้วดึงมาฝั่งซ้าย ร้อยเข้ามาในรูที่สามของฝั่งซ้าย จากด้านนอกเข้ามาด้านใน ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะร้อยเข้ามาในรูที่สี่ของฝั่งซ้ายนะคะ จากด้านในออกมาด้านนอก แล้วดึงโค้งมาฝั่งขวา ร้อยเข้ามาในรูที่สี่ของฝั่งขวา จากด้านนอกเข้ามาด้านใน แบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะร้อยเข้ามาในรูที่ห้าของฝั่งขวาค่ะ จากด้านในออกมาด้านนอกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วดึงมาฝั่งซ้าย ร้อยเข้ามาในรูที่ห้าของฝั่งซ้าย จากด้านนอกเข้ามาด้านใน ก็จะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ดึงเชือกให้กระชับพอดีนะคะ นี่นะคะ เราก็ดึงเชือกให้พอดีกับเท้านะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราจัดเชือกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะดึงเชือกมาให้ชิดกับฝั่งซ้ายเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะร้อยปลายเชือกข้ามมาเส้นที่สี่เลยนะคะ นี่นะคะ สอดมาข้างล่างเส้นที่สี่และเส้นที่สองค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จัดเชือกให้ตรงแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแถวแรกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะร้อยปลายเชือกอ้อมมา แล้วสอดเข้ามาข้างล่างเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สาม และเส้นที่ห้าค่ะ นี่นะคะ เราก็จะทำสลับกับเส้นรอบแรกแบบนี้นะคะ นะคะ เราก็จัดเชือกที่พลิกอยู่นะคะ ให้ตรงค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะทำการร้อยเข้ามาเหมือนเดิมนะคะ เส้นนี้เราก็จะทำสลับแถวกันนะคะ นี่ค่ะ สอดมาข้างล่างของเส้นที่สี่ และเส้นที่สองค่ะ นี่นะคะ จุดสังเกตนะคะ เราก็จะสอดลงข้างล่างสลับเส้นกันกับเส้นที่ติดกันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะสอดลงข้างล่างของเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม และเส้นที่ห้าค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำแบบนี้นะคะ สลับกลับไปกลับมาให้ได้ทั้งหมดแปดรอบนะคะ
จังแม่นคัก
นี่นะคะ ก็จะเป็นรอบที่เจ็ดแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรอบสุดท้ายคือรอบที่แปดนะคะ แล้วก็จะร้อยขึ้นมา โดยที่เราจะสอดลงข้างล่างของเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม และเส้นที่ห้านะคะ แล้วเราก็จัดให้เชือกมีความสวยงามและตึงพอดีนะคะ ส่วนปลายเชือกนะคะ เราก็จะม้วนเก็บเข้าไปด้านล่างส่วนนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนอีกข้างหนึ่งค่ะ เราก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือจะเริ่มจากฝั่งขวานะคะ ก็จะเป็นลายเท่ๆอีกแบบหนึ่งนะคะ น้องๆก็ลองนำไปทำดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด